สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะเข้ามาแล้วนี่ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันผู้ชมจะได้ไม่พลาดเองครับเมื่อตอนเช้าตอนเที่ยงเราจัดไปแล้วตอนเย็นนี่ต้องมาจัดด้วยโอ้โหตอนเที่ยงวายเวสโกไม่ไหวเลยว่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาลุยที่สยามแปดห้าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับใครอยากมาจวดมาจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาลุยพร้อมผมได้เลยครับตอนนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับโอเคครับเป็นเกม The Dog House นั่นเองครับมาเราเหลือมาที่ สามหมื่นครับต้องเรียกว่าเหลือมาเลยฮะ มา เดี๋ยวผมขออ่า สามหมื่นผมขอซื้อ หนึ่งหมื่นก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายจ่ายของเกมนี้กันก่อนเนาะคือรายจ่ายเกมนี้มีทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า วิธีครับเรียงจากซ้ายไปขวาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือวายแถวนี้มาทุกแถวยกเว้นแถวที่หนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็จะมีโบนัสเนี่ยยิ่งมาเยอะยิ่งทำให้แบบว่าการหมุนฟรีของเรายิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะ มาเดี๋ยวเราหมุนเอาเลิกเอาใช้สักครั้งสองครั้งก่อนดีกว่า มา โอ้โหเฮ้ย big win มะเนี่ย โอ้แล้วเป็นสุโอ้โห โอ้ได้มา สี่พันเจ็ดร้อย เฉยเฮ้ยกดไปกดมานี่อ้าวผมว่าดวงมาว่ะ วันนี้ผมว่าดวงมาผมขอใส่ สองหมื่น ก่อนเลย ผมว่าดวงมายังไงก็มาครับดวงเราวันนี้ เราเอาแบบติดค้างไปเลยครับยิ่งวายมาเยอะยิ่งดีครับ มา ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ โอ้โหแล้วครั้งแรกวายไม่มา อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเพื่อนวายไม่มาล่ะ โอ้โห เฮ้ยมาอย่างงี้บ่ได้ด้วยนี่ คุณผู้ชมดูดิซื้อสองหมื่นเพิ่งได้มาพันแปดพันเก้าโอ้โห โอ้ยเราน้อยจัดแล้วเป็นซูเผลอโอ้ซูอ้าวให้ซูเผลอได้เป็นหมื่นเลยเหรอวะน่ะ แค่เป็นตัวคิวมาโอ้ถือว่าได้เยอะอยู่นี่ ได้อยู่ครับได้อยู่ไปต่อไปต่อ โอ้แต่ถือว่าวายมาน้อยแล้วในความคิดผมอะ โอ้ยซื้อมาสองหมื่นได้มาหมื่นสามครับ โอ้ยเนาะ อีกสักครั้งแล้วกันเพื่อนเอ้ยเราภารกิจไป challenge ถึงแสนแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้ย challenge เราบ่รอดนะบ่เป็นตารอดนะอย่างนี้ เราก็ยังย้ำอันเดิมดิครับรออะไรอ่ะ ขอจำๆเด้อวะ เออสวยไอเนี่ยเนี่ยวายมันมาเยอะๆอย่างนี้มันค่อยเฟี้ยว จัดไปเพื่อนวายเยอะๆค่อยดี อือหือไม่ big วอล big win กับเขาเลย สองหมื่นแล้วนี่เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอ้โห แล้วเป็นน้องหมาแล้วมาเป็นโอ้โหเป็นแค่ Knight เท่านั้นนะฮะ โอ้ยน้อยเกิน อ่ะลุยต่อลุยต่อ ไปต่อไปต่อ เพิ่งได้มาเท่าไหร่เนี่ยหมื่นเดียว เลยครั้งเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหซีเมนต์มาน้อยวายอ่ะ เออได้ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นแค่โอ้ยซื้อสองหมื่นได้หมื่นสามอีกแล้วเหรอ โอ้โหน้อยไม่ไหวคุณผู้ชมดูดิ โอ้ย แย่ละ ดูดิโอ้โหซื้อสองหมื่นได้อยู่ จะเรียกว่าได้อยู่เดียวเรียกว่าน้อยเลยนะครับน้อยเลยนะ โอ้ย โอ้โหตอนเย็นไม่ไหวว่ะ อีกสักครั้งมาเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไป มาผมเอาติดค้างเหมือนเดิมเนี่ยมา ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ ขอวายเน้นๆเอ้ยวายขาแถวสามครับคราวนี้ เออ วายเยอะๆวายเยอะๆ โอ้โห ไปโอ้โหสามพันสองแล้วว่ะ เออสวยอืมวายมันต้องมาเยอะๆโอ้โหแล้วเป็น sensational ฮะ เท่าไหร่เนี่ย เออคุ้มสักทีเว้ย กว่าจะคุ้มนะ เออแล้วเป็นหมาตัวนี้ซะด้วยมาแล้วครับเออสูเพอไป สวยครับมาซื้อสองหมื่นได้มาสามหมื่นมันต้องครั้งสุดท้ายจริงๆเหรอค่อยจะได้เนี่ย โอ้ย โอเคคุณผู้ชมโอ้โหจากสี่ห้าหมื่นเราเหลืออยู่สามหมื่นแล้วคุณผู้ชมก็ เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วเราต้องมาจัดกันต่อภารกิจ challenge ของเรายังเดินต่อไปได้กันครับสำหรับวันหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเด้อ